สวัสดีครับ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ใครที่อยู่ในบริเวณงานนี้ เดินทางกันอยู่ตรงแถวสามย่านตรงนี้นะครับมิตรทาวน์นะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยครับ เข้ามาสัมผัสบรรยากาศงานในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าสนุกสนานตื่นเต้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับสำหรับงานในวันนี้นะครับ เราจัดกันมาอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ฟังครับ รวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในบริเวณงานนี้นะครับ กับงาน K-POP Cover Dance Festival สองพันยี่สิบสี่ in Thailand ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ปีนี้ถือว่าจัดเป็นปีที่ สิบสี่ แล้วนะครับ จัดกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็เฟ้นหาครับสุดยอดนะครับ ทีมที่จะได้มีโอกาสนะครับ ไปร่วมแข่งขันต่อที่ประเทศเกาหลีครับนะครับ โดยที่ผู้ชนะจากเวทีนี้จะสามารถนะครับได้เดินทางนะครับ ไปร่วมประกวดร่วมแข่งขันที่เกาหลีอีก เจ็ด วันด้วยกันนะครับหนึ่ง week จะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้มาตามลุ้นกันนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะจัดกันมาอย่างยาวนานแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบูธกิจกรรมตรงนี้เข้ามาร่วมได้เลยนะครับ K Street Food Fair นะครับบรรยากาศร้านอาหารต่างๆนะครับ รวมไปถึงทีมที่จะเข้าแข่งขัน week นี้นะครับถือว่าเป็นเวทีตัดสินแชมป์แล้วนะครับ ฉะนั้นอยากเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ในบริเวณงานครับ เข้ามาร่วมกับบรรยากาศงานนี้ได้เลย วันนี้ผมนะครับ เอ็ม ซี ดองดองคันจูนะครับพี่โด่งรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการในงานนี้ด้วยนะครับ ยังไงสนุกสนานแน่นอนครับ ปีนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าจัดโดยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Show Shin Mun Dairy นะครับโซซินมุนเดรี่บริษัท เค ที ซี จำกัดนะครับ ก็เป็นงานวัฒนธรรมเกาหลีไทยนี่แหละครับ ที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและก็ยาวนานด้วย อย่างที่บอกไปนะครับ สิบสี่ ปีของเรากับการ จัดงานกันมา แล้วก็มีองค์กรต่างๆ เข้ามาร่วมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดทีม Cover Dance ของเรานะครับ งานนี้ต้องขอขอบคุณพันธมิตรของพวกเราก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม คอท ครับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับผม เค ที ซี ซี Media นะครับ รวมไปถึง Melopop ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลื่นนะครับที่ เอ็ม คอท ของเรานะครับ ซึ่งพี่โด่งเองก็จัดรายการนะครับอยู่ที่ Melopop นะครับ Living Your Pop ของเราด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Korea Cultural Center นะครับ Seoul Metropolitan City นะครับ Korea Tourism Organization ครับ ขอบคุณ Korea Creative Content Agency ครับ Korea Copyright Protection Agency ครับ แอล จี ครับ จินโรครับ มาจัดบูธอยู่ตรงนี้ด้วยนี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ Korea Entertainment Producer Association ครับ Federation of Korean Music Performer นะครับ Seoul Tourism Organization นะครับ Black Cover ครับ All K-pop ครับ Mega Zone นะครับ Happy Korea by เค ที ซี ซี นะครับ Promise รวมไปถึง K Wellness ด้วยนะครับ ซึ่งขอเสียงปรบมือให้กับผู้สนับสนุนงานของเราในวันนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยครับ ขอบคุณจริงๆฮะ และผมเชื่อว่าบรรยากาศในวันนี้นะครับ ใครที่เป็นสาวกของวงการ K-POP ใครที่เป็นแฟนคลับของน้องๆ Cover Dance ที่กำลังจะมาขึ้นนะครับ น่าจะได้รับความสุขความสนุกความสนุกสนานกันไปอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ เพราะว่างานในวันนี้หลายคนนี่โอ้โหดูกันมาตั้งแต่ Cover Dance มาตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับ จนมาถึงรุ่นที่ สิบสี่ ในปีนี้จะเป็นยังไงจะเจ๋งขนาดไหน ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับ เอ่อเราจะได้เห็นพลังของซอฟต์พาวเวอร์ว่าเยาวชนเนี่ยนะวัยรุ่นไทยเนี่ยเขาเต้นเก่งกันขนาดไหนนะครับ รวมไปถึงมีความมีความสามารถที่หลากหลายนะครับ ทางด้านการโชว์ความสามารถนะครับ หรือว่าใครที่มีไอดอลเป็นเอ่อวงการ K-POP นะฮะชั้น สอง ชั้น สาม เตรียมส่งเสียงกรี๊ดให้กับน้องๆที่เข้าร่วมประกวดในวันนี้ แข่งขันในวันนี้ได้เลยนะครับ เอาล่ะนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ทีมที่ชนะเลิศนะครับ คุณจะได้เดินทางไปที่ประเทศเกาหลีครับ เป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ครับ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ รอบระดับโลกเลยทีเดียว World Final บนเวที Special Stage นะครับ ที่ โนอึนไอซ์แลนด์กรุงโซลในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ด้วยอ๋อตื่นเต้นมากเลยนะฮะ ตื่นเต้นแทนน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ที่จะมีโอกาสไปร่วมแข่งขันเวทีระดับโลกแบบนี้นะครับยังไงเดี๋ยววันนี้รอติดตามกันได้เลยฮะงานวันนี้อยู่กันยาวๆ เหลือผู้เข้าแข่งขันอีก สิบ กว่าทีมนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมแข่งขันหาสุดยอดทีมที่จะเป็นแชมเปี้ยนในวันนี้ด้วยนะครับ เอาละโอกาสนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาทำความรู้จักนะครับกับผู้บริหารรวมไปถึงแขก วี ไอ พี นะครับที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวขอเสียงปรบมือท่านแรกนะครับ ท่านแรกของเราในวันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือฮะคุณพักยงมิน เอกอัครราชทูตเกาหลีประจำประเทศไทยครับผม ผู้บริหารและ วี ไอ พี ทุกท่านที่สละเวลานะครับมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ขอบคุณท่านจริงๆฮะ ขอบคุณครับ อันยองเซโยด้วยนะครับ ท่านที่สองครับ คุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะครับ อดีตรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ ขอบคุณท่านด้วยนะครับ ท่านที่สามครับ คุณจอนโฮจินนะครับโปรดิวเซอร์ The Seoul Shinmun Diary นะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ นี่ครับ นี้มาร่วมงานกันแบบทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากจริงนะครับ และท่านที่ สี่ ครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ คุณฮงจีฮีครับ หรือว่าพี่ตุ๊กตาของเรานี่เองนะฮะฮงจีฮีครับ ประธาน เค ที ซี ซี Host of Thailand K-pop นะครับ Cover Dance Festival Exclusive Board สมาคมมิตรภาพไทยเกาหลีครับนี่น่ารักนะครับ มีโอกาสได้เจอพี่ตุ๊กตาเกือบทุกๆ ปีด้วย ปีนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับ ที่พวกเราจะได้สนุกสนานไปกับ K-POP Cover Dance Festival สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณหลุยธนวินครับ Artist and Actor from จี เอ็ม เอ็ม ที วี สวัสดีคุณหลุยด้วยนะฮะ ปีนี้ขึ้นเต้นด้วยไหมครับ <laughs> ปีนี้ไม่ขึ้นเต้นนะครับนะครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณพักอุงจินครับ ขอเสียงปรบมือด้วยฮะ Head of Brand Office Korea Creative Content Agency ครับ สวัสดีครับผม ท่านที่ เจ็ด นะครับ คุณยอนคยองยงนะครับ Managing Director of เอ ที Thailand ครับ เสียงปรบมือด้วยครับ และท่านที่ แปด นะครับ ลีฮโยจินนะครับ Custom Attaché Embassy of the Republic of Korea ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ และท่านที่ เก้า นะครับ คุณซองฮันจอง ประธานกรรมการบริหาร President of แอล จี Electronic Thailand ครับ เดินทางมาร่วมงานด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆฮะ ยังมีอีกหนึ่งท่านนะครับ มากันเยอะครับปีนี้ อีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านสุดท้ายนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพักควังฮีครับ ซี อี โอ of Jinro Thailand ขอบคุณทุกท่านด้วยจริงๆนะครับ ที่สละเวลาอันมีค่านะครับ เดินทางมาร่วมงาน K-POP Cover Dance Festival สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ เอาละฮะ ตอนนี้ผมเชื่อว่าน้องๆนะครับ น่าจะพร้อมกันอยู่แล้วด้วยนะครับ รวมไปถึงหลายๆ คนก็น่าจะตื่นเต้นกับการประกวดครั้งนี้ว่าใครจะเป็นสุดยอดทีมนะครับ Cover Dance ประจำปีนี้ที่ได้เดินทางไปแข่งขันต่อแบบระดับโลกที่ประเทศเกาหลีนะครับ ก่อนอื่นเลย K-POP Cover Dance Festival สองพันยี่สิบสี่ นี้ผมมีวิดีโอ Official ครับ ให้ได้ชมกันก่อน บวกความตื่นเต้นจะเป็นยังไง ถ้าเกิดพร้อมแล้ววิดีโอ Official ตัวนี้ครับ กับงาน K-POP ของเรามาเลยครับ เอาละฮะและนี่คือความตื่นเต้นฮะของ K-POP Cover Dance Festival สองพันยี่สิบสี่ โอ้ งานนี้บอกเลยนะครับว่าทุกท่านจะได้เห็นนะครับทีมที่เข้ารอบสุดท้ายมาในวันนี้นะครับรวมไปถึงแฟนๆทางบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวทักทายนะครับวันนี้เรามีไลฟ์สดนะครับจาก Mellow POP ของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นช่องทางแฟนๆจาก TikTok นะฮะสวัสดีแฟนๆ TikTok ทั่วประเทศด้วยนะครับรวมไปถึงช่องทางของแอปพลิเคชันของ Mellow POP นะครับที่วันนี้เรามีไลฟ์สดนะครับสามารถรับชมกันแบบว่าโซเชียลมีเดียของพวกเราได้ทุกช่องทางด้วยนะครับ ยังไงทีมหน้าจอนะครับอย่าลืมส่งกำลังใจมานะครับให้กับ K-POP Cover Dance Festival สองพันยี่สิบสี่ ของเราในครั้งนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวโอ้ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวงานนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าทีมน้องๆนะครับตอนนี้standby กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมไปถึงแฟนๆของวงการ K-POP Cover Dance นะครับที่มาร่วมให้กำลังใจอย่าลืมส่งเสียงเชียร์พวกเขาได้นะครับในทุกๆโชว์ที่น้องๆเตรียมมาในวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆทีมนะครับน่าจะซ้อมกันมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญน่าจะเลือกเพลงที่แบบแฟนๆน่าจะรู้จักเป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับแต่โอกาสนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอ เรียนเชิญก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะมี ขึ้นกล่าวนะครับกับงานของเรานะครับรวมไปถึงอีกนิดนึงฮะเดี๋ยวให้น้องๆเซ็ตแป๊บนึงทางขออนุญาตนะฮะนอกจากที่อยู่ในบริเวณงาน Samyan Mitrtown ของเราแล้วแฟนๆนะครับร่วมส่งกำลังใจกันได้ฮะผ่านช่องทาง TikTok ออนไลน์นะครับของ Mellow Pop ของเราได้เลยรวมไปถึงช่องทางของแอปพลิเคชันนะครับของ Mellow Pop เราด้วยนะครับเรียบร้อยไหมฮะโอเคครับผมขอบคุณทีม stage ด้วยนะครับโอกาสนี้นะครับ เอ็ม ซี ดองนะฮะขอเรียนเชิญนะครับขอเสียงปรบมือนะครับให้คุณปาร์คยงมินนะครับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยนะครับขึ้นกล่าวเปิดงานอีกครั้งหนึ่งครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับทุกท่าน ผมปากยงมินเอกอัครราชทูตเกาหลีครับ ผมมีความยินดีที่ได้พบทุกท่านครับ ผมขอยินดีกับการจัดการแข่งขัน สองพันยี่สิบสี่ K-POP Cover Dance Festival in Thailand รอบชิงชนะเลิศนี้และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้ครับ ทุกท่านชอบเพลง K-POP กันใช่ไหมครับ ผมเองก็ชอบเพลง K-POP มาก แต่ ผมเต้นไม่เป็นเลยครับ ผมก็ไม่อาจอธิบายความนิยมของเพลง K-POP ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ก็คือตอนนี้ K-POP กลายเป็นวัฒนธรรม ที่ได้รับความรับอย่างล้นหลาม จากทั่วโลกไปแล้ว ดังนั้น K-POP ไม่ได้เป็นเพลงของเกาหลีเท่านั้น แต่ถือเป็นเพลงของทุกๆคนครับ ตอนผมเกิดประเทศเกาหลีเป็นเพียงประเทศเล็กๆที่คนทั่วไปรู้จักกัน เพราะสงครามเกาหลี เมื่อถึง แต่ตอนนี้ K-POP กลายมาเป็นดนตรีที่คนรุ่นใหม่จากทั่วมุมโลกไม่ว่าจากบราซิเลีย ซานฟรานซิสโก ปารีสหรือกรุงเทพ ได้ใช้ทั้งภาษาในการพูดคุยกันอยู่ในปัจจุบัน ผมรู้สึกขอบคุณและยินดีมากจริงๆครับ ทีมนักเต้นจากจากประเทศไทยได้รับรางวัล ชนะเลิศ ในการแข่งขัน K-POP Cover Dance Festival เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสเข้าร่วมงาน K-pop Academy มินิคอนเสิร์ตของศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีและรู้สึกประทับใจครับ ความสามารถของนักเรียน K-pop Academy เป็นอย่างมาก ผมเชื่อมั่นในความสามารถและความมุ่งมั่นของเด็กไทยต่อ K-pop มันสูงมันสูงมันสูงกว่าประเทศอื่นๆแน่นอน ในวันนี้ทั้งสิบห้าทีมที่ผ่านเข้ารอบจะมาแข่งขันกัน เพื่อชิงตัวเข้ารอบ World Final ที่เกาหลี ทุกการแข่งขันจะมีผู้ชนะและก็ต้องมีผู้แพ้ แต่ทุกคนรู้จักเพลงแชมเปี้ยนของไซกันไหมครับ 챔피언 소리 지르는 내가 챔피언 음악에 미치는 내가 챔피언 เคยฟังไหมครับ ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะหากเราสนุกไปกับเสียงเพลงก็ถือว่าเราเป็นแชมเปี้ยนแล้วครับ ทุกคนเป็นดาราบนเวทีนี้ขอให้เราเป็นแชมเปี้ยนเลยทุกคน แสดงความสามารถบนเวทีให้เต็มที่นะครับ และยังมีอาหารเกาหลีเตรียมไว้ในงานวันนี้ขอทุกท่านมีความสุขกับทาง K-pop Cover Dance Festival และอาหารเกาหลีด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ
เอาละครับขอเสียงปรบมือนะครับ ขอขอบคุณคุณปักยองมินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับ เอาละและท่านต่อไปนะครับ ที่จะขึ้นกล่าวบนเวทีของเราในวันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ ต้อนรับคุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์ครับเรียนเชิญครับ อดีตรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ 안녕하세요. Good afternoon, everyone. I was very impressed by the speech by the ambassador of Korea today. And I would like to also thank you, all the good participants who come to participate this afternoon. And we are here to witness the best talent of Thailand that we have been doing for the consecutively of fourteen years to show how dedicated the Thai young kids are putting together into trying to perfection themselves in K-pop dance. Allow me to speak in my own language a, a little bit. ท่านผู้มีเกียรติครับ โดยเฉพาะท่านผู้ปกครอง ผมรู้สึกตื่นเต้นแทนท่านนะครับ ที่ว่ากิจกรรมการแข่งอย่างนี้ที่ให้เด็กไทยได้มีโอกาสแสดงศักยภาพในการทำงานร่วมกัน แล้วก็เราประเทศไทยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมอย่างนี้มาเป็นปีที่ สิบสี่ ต่อเนื่อง และได้ทราบว่าเด็กไทยที่ชนะจากเวทีนี้ไปก็จะไปเข้าแข่งในระดับสากลที่เกาหลี และบ่อยครั้งที่เด็กไทยก็เป็นผู้ไปรับชัยชนะเลิศกลับมาด้วย เพราะนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมไทยทุกๆคน ทีมไทยทุกๆทีมที่ได้เข้ามาถึงจุดนี้ แล้วก็เชื่อว่าประเดี๋ยววันนี้น้องๆคงได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ แล้วก็พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็จะร่วมกันเชียร์ให้เด็กไทยได้ไปประกาศศักดาในเวทีสากลครับ ขอบพระคุณมากครับ
เอาละขอเสียงปรบมือให้กับคุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์ด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับท่านครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมบรรยากาศงานในวันนี้นะครับ และแน่นอนครับโอกาสต่อไปนะฮะขอเรียนเชิญนะครับ คุณฮงจีฮีนะครับ ซี อี โอ of Korea Thailand Communication Center เค ที ซี ซี and Exclusive Committee of Thailand Korea Friendship Association ครับ หรือว่าพี่ตุ๊กตาของเราครับ เรียนเชิญได้เลยครับพี่ตุ๊กตาครับ
안녕하세요 สวัสดีค่ะเอ่อดิฉันยินดีจดการทุกท่านเป็นครบรอบ สิบสี่ K-POP Cover Dance Festival นะคะ ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านและเอ่อวันนี้มาค่อยเอ่อเอกอัครราชทูตเป็นปักยงบิน และท่านวิรศักดิ์โกสุเป็นมาร่วมงานวันนี้นะคะ ดิฉันดีใจครั้งนี้เพราะว่าประเทศไทยเป็นรอบที่ สิบสี่ เป็นที่ประเทศที่ประวัติยาวที่สุดในโลกนะคะ เป็น global event ของ K-POP Cover Dance Festival เพื่อเป็นประเทศไทยเข้าไปรอบชนะสองรอบแล้ว ประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ได้เวลาตลอดได้เป็นแชมเปี้ยนหรือว่าจะเป็นได้เป็นเอ่อได้คะแนนสูงเหมือนกันนะคะเอ่อโดยเฉพาะปีนี้เอ่อ K Street Food Fair มาร่วมงานด้วย ขอบคุณนะคะ ที่ผ่านมา สิบสี่ ปีตลอดเอ่อตั้งแต่ปีที่แล้วบริษัท แอล จี มาร่วมสนับสนุนให้ โดยเฉพาะปีนี้จิโลมาร่วมสนับสนุน scholarship ด้วยนะคะ ที่ฉันรักคนไทยและรักประเทศไทยตลอดเวลา เป็น เอ็ม โคดมาร่วมครั้งนี้มาช่วยร่วมงานเป็น พี อาร์ ให้เป็นทุกท่าน เยาวชนไทยรักเกาหลี และรักวัฒนธรรมเกาหลี ดิฉันดีใจมากๆ ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเกาหลีดีขึ้นตลอดเวลานะคะ ดิฉันหวังว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย โดยเฉพาะซอฟต์พาวเวอร์ของเยาวชนไทยดีที่สุดในโลก ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ ขอให้ตบมือให้ทุกท่านเป็นชนะของเป็นแชมเปี้ยนของประเทศไทย ไทยแลนด์สู้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
เอาละขอเสียงปรบมือนะครับให้กับคุณฮงจีฮีด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตุ๊กตาอยู่บนเวทีกับเราแป๊บหนึ่งนะครับพี่ตุ๊กตาครับนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันหน่อยกับภาพประวัติศาสตร์นะครับกับงาน K-POP Cover Dance Festival รวมไปถึงนะฮะเรียนเชิญท่านผู้บริหารด้วยนะฮะทั้งสองท่านนะครับ บน stage เราอีกครั้งหนึ่งครับท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ ได้เลยครับ วี ไอ พี นะครับท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ รวมถึงเหล่า วี ไอ พี ครับ ร่วมขึ้นถ่ายภาพนะครับ กับ พี่ตุ๊กตาด้วยครับ เรียนเชิญได้เลยครับ งานนี้ถือว่าเป็นการจัดมาแล้วอย่างต่อเนื่อง สิบสี่ ปีครับ ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีนะครับ เรียนเชิญได้เลยครับทุกท่านครับ เรียนเชิญครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ของพวกเรานะครับ กับงาน K-POP Cover Dance Festival สองพันยี่สิบสี่ in Thailand นะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ทีมงาน ต้องบอกว่างานนี้นะครับ เราจะเฟ้นหาสุดยอดทีมนะครับ ที่จะได้มีโอกาสไปร่วมแข่งขันในเวทีระดับโลกต่อไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมนับให้นะครับ ตรงนี้ได้ไหมครับ ทีมตากล้องครับ ได้นะครับ ได้นะครับ โอเคครับ one two three อีกครั้งหนึ่งนะครับผม one two three ได้ครับ เอาแบบว่าเฮเฮครับพี่ตุ๊กตานะแบบเยี่ยมเลยเอ้ยสุดยอดครับผมพร้อม one two three เอาเอ้ยนี่ตากล้อง request เองเลย one two three ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ